มีเรื่องเล่าว่าหากเราเอาแครอทไข่และเมล็ดกาแฟคั่วไปต้มน้ำผลที่ได้คือแครอทจะอ่อนปวกเปียกไข่แม้จะดูบอบบางก็แข็งแรงขึ้นมาซะงั้นแต่กาแฟแข็งยังไงก็แข็งอย่างนั้นยังทำให้น้ำต้มหอมน่าดื่มอีกด้วยพ่อบอกว่าเราเป็นอย่างหลังเป็นคนยังไงก็เป็นอย่างนั้นและให้ความสุขกับคนอื่นได้ด้วยแต่เมื่อวิกฤตมาถึงความสนุกที่เคยมีทุกวันก็ถูกแทนที่ด้วยความอ้างว้างเมื่อสถานการณ์กลับสู่ปกติแต่จิตใจเรายังไม่ปกติจิตตกอย่างเนี้ยมีทางเดียวเที่ยวสิคะ ก่อนออกไปเที่ยวต้องได้รับวัคซีนให้ครบพร้อมเดินทางแบบเว้นระยะห่างทางสังคมสวมแมสและล้างมือบ่อยๆถ้าพร้อมแล้วก็ไปเที่ยวกันเลย ทำไมต้องดอยเต่าก็เพราะเขาประกาศให้ดอยเต่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วแต่มีคนไม่เชื่อว่าดอยเต่าจะมีอะไรนี่แหละเราถึงต้องมา เหนือสิ่งอื่นใดถ้ารักจะเที่ยวก็ต้องป้องกันด้วยปลอดภัยทั้งเขาและเรา ถึงดอยเต่าก็ต้องกินปลาดอยเต่าที่นี่ทำให้เราได้เจอเพื่อนเดินทางที่น่ารัก เริ่มต้นวันใหม่กับความงดงามที่ลืมหายใจของทะเลหมอกบนยอดดอยตะเมาะเป็นความงามที่ตาแต่โหดร้ายกับขาจริงๆ ตรงทางขึ้นมีสีเขียนว่าห้ามนำเนื้อเข้ามาเนื่องจากพระชาวกะเหรี่ยงได้นำชาวปากากยอมาสร้างพระธาตุไว้บนยอดดอยตะเมาะนี้นับถือพระธาตุนี้มากและไม่อยากให้ใครนำเนื้อสัตว์เข้ามาในพื้นที่นั่นเอง ใกล้กับพระธาตุบนยอดดอยจึงมีอักขระปากากยอโบราณจารึกไว้ด้วย ความศรัทธาของคนนั้นน่าทึ่งจริงๆค่ะที่พระพุทธบาทตะเมาะนี้มีพระเจดีย์หินทราย3ครูบาที่สร้างไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับครูบาศรีวิชัยครูบาอภิชัยขาวปิและครูบาชัยวงศาพัฒนา และยังมีมณฑป84 ยอดครอบรอยพระบาทใช้เวลายาวนานหลายปีกว่าจะสร้างเป็นวัดที่งดงามขนาดนี้ เที่ยววัดแล้วก็ลองมาสำรวจหมู่บ้านกันบ้าง ถึงถิ่นดอยเต่าก็ต้องกินปลา ลาบปลาดอยเต่านั้นยืนหนึ่งจริงๆ ยามเช้าที่บ้านโปงทุ่ง เราอยากจะเอากลิ่นกาแฟของเราฝากไว้ในใจคนที่นี่ การเดินทางทำให้เรารู้ว่ามีเรื่องราวอีกมากมายที่เราไม่รู้ แล้วพบว่าความสุขนั้นยิ่งตามหาสุดท้ายกลับพบว่าความสุขนั้นอยู่ในใจเรานี่เอง การเดินทางที่ไม่คาดหวังของเมล็ดกาแฟอย่างเรากลับได้สิ่งที่เกินความคาดหวัง ทั้งความสวยงามของธรรมชาติ น้ำใจและความอารีของผู้คน แต่การเดินทางในครั้งนี้ทำให้เราหายใจช้า แต่หัวใจกลับเต้นเร็ว พูดน้อย แต่หัวเราะมาก ความสุขง่ายๆ เพียงแค่เราค่อยๆหามันอย่างช้าๆ เหมือนตอนดริปกาแฟ คำว่าดอยเต่าที่ไม่มีอะไรก็เลยไม่ใช่เรื่องจริง